นะครับอ่ะมาดูนะศูนย์ห้าต่างกับศูนย์หกยังไงนะครับ ศูนย์ห้าจริงๆเนื้อเนี่ยโซนเนี่ยต่างกันหนึ่งพิมพ์ทรงก่อน ศูนย์ห้าเขาถอดพิมพ์มาจากสองสี่เก้าเจ็ด ศูนย์หกถอดพิมพ์มาจาก เตารีดศูนย์ห้าเห็นไหมคนละโซนแล้วนะคนละพิมพ์ทรงคนละโซน พิมพ์นี้เนี่ย หน้าติดเนี่ยยากมากนะครับศูนย์ห้าเนี่ยจะให้หน้าติดชัดๆเนี่ยถือว่ายากนะครับ นะฮะแล้วองค์นี้เป็นบล็อกหน้าผากขีดนะฮะองค์นี้เป็นบล็อกหน้าผากขีด เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ พิมพ์ทรงเมื่อกี้เข้าใจนะนะที่มาการถอดพิมพ์ต่างกัน นะครับมาดู เนื้อโซนเนื้อนะครับนี่ ศูนย์ห้าเขาจะแก่เป็นทางผงทางว่านนะครับ แต่โรยแร่โลหะเหมือนกันอ่าแร่แร่แบบเนี้ย ที่โรยเนี่ยแร่ชนิดนี้เป็นแร่ชนิดเดียวกันกับหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะพี่นะ เป็นแร่ชนิดเดียวกันนะครับเห็นไหม แต่ศูนย์ห้าเขาจะแก่ไปทาง ไปทางผงทางว่านนะครับ แก่ทางผงเนื้อจะ ซุยกว่าอ่อนกว่านะครับเนื้อจะซุยกว่าอ่อนกว่า นะครับเห็นไหมนะฮะเนื้อจะซุยกว่าอ่อนกว่านี่ ศูนย์ห้าวัดประสาทบุญญาวาสนะครับแต่มีโรยแร่เหมือนกันเห็นไหม นะครับลักษณะการโรยก็จะ จริงๆมีอยู่ในเนื้อด้วยนะมีอยู่ในเนื้อด้วยนะ นะด้านในเป็นมวลสารพระสมเด็จบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับนี่ดูจากตรงนี้นะครับ นี่เม็ดขาวๆอย่างนี้ก็คือเม็ด มวลสารจากพระสมเด็จบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับอ่ะศูนย์ห้านะพี่จำศูนย์ห้าไว้นะอ่ะมาดูศูนย์หก ศูนย์หกเขาจะเข้มๆอย่างเงี้ย เนื้อดำเนื้อเทาแบบนี้นะครับแล้วเนื้อจะออกแก่งๆกว่า นะฮะแน่นๆกว่านะครับ แก่ดินมากกว่า นะฮะแก่ดินมากกว่าจะแน่นเวลากดพิมพ์ทรงจะชัดเจนหน้าตาจะติดชัดๆแบบนี้ นะครับพิมพ์ทรงชัดเจนเนี่ยต้นเห็นไหม ต้นคอเนี่ยชัดๆนะ นะฮะ พิมพ์ทรงจะชัดเจนกว่า บัวเบอร์จะชัดเจนกว่าขอบพิมพ์ก่อนกดจะชัดเจนกว่า นะครับมีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับนี่ดูเนื้อเดี๋ยวผมเทียบให้ศูนย์ห้าและศูนย์หกนะครับเอาดูเนื้อนะเมื่อกี้พิมพ์มาดูเนื้ออ่ะ อันนี้เนื้อเห็นไหมเนื้อศูนย์หกเห็นไหม จะออกผงน้ำมันกว่าแน่นๆกว่านะครับ แต่